Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภูนะผมคุณเลสเดนอีวิลสถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณดาร์คโฮริซอนนะครับผมและคุณเลนซิฟซีมากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมากับการแนะนำการจัด deck นะครับผมนะวันนี้ก็เป็น clan ที่ของหนึ่งที่แอตโตชอบมากเองแล้วก็มันก็น่าจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับนะในของภาคลิงโจ๊กเกอร์นะครับนะนั่นคือ clan นารุคามินะครับผมนะไปดูกันเลยดีกว่านะครับ clan นารุคามินะครับนะก็จะเป็นสายของ Tempest นะครับ Tempest Bolt Dragon นะครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะตัว deck เนี้ย Tempest เนี่ยค่อนข้างบิด deck ได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็จริงๆเอาเป็นสายหนึ่งเรียกว่าเป็นสายหนึ่งแล้วกันที่ ตัว Tempest เองมันไม่ใช่ตัวหลักซะทีเดียว มันยัง แอบเป็นตัวเสริมให้ใครหลายๆคนอยู่แต่อันเนี้ยคือเรามาแนะนำในฐานะที่ Tempest ยังเป็นตัวหลักแล้วกันนะครับนะเรายืนด้วย Tempest แล้วกันโอเคอ่ะตัวเริ่มครับแม่งโดน nerf เฉยเลยลินชูกูนะครับผมถามว่าโดน nerf ยังไงก็คือเทคเก่ามันอ่ะมันจะยิงได้ตั้งแต่ทุกเกรดเลยนะครับ0ถึงมากกว่าไปเลยยิงเลือกยิง rear guard ของข้าม1ใบเลยแต่เทคใหม่เนี่ยนะครับมันบอกว่าให้ยิงนะครับผมเมื่อ boost hit van นะครับยิงได้แค่เกรด1หรือมากกว่าซึ่งแม่งยิงตัวเริ่มไม่ได้นะครับแม่งยิงตัวเริ่มไม่ได้ละนะครับนะต่อมาครับไอ้นี่นะครับผมนะตัวเนี้ยมีเทคนะครับเมื่อการ์ดเกรด3ลงนะครับเอามันเข้าสู่ soul retire rear guard แถวหน้าฝั่งตรงข้าม1ใบตัวนี้ดีมากเลยนะเพราะว่ามันไว้พังแถวหน้าแบบโจ้งๆเลยนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยใครจะใส่2ใส่3ก็ได้นะครับอันนี้ไปลดหลั่นกันเราเองหรือว่าจะใส่เป็นแบบ deck ที่มัน control จัดๆเนี่ยสามารถเอาตัวนี้ออกไปได้เลยนะชูกิออกไปได้เลยแล้วก็ใส่ไอเนี่ย3ใบแล้วก็อาจจะ ใส่ 3-4 ใบไปเลยแล้วอาจจะใส่ตัวตัดเซฟ Desert Gunner มา3ใบเลยก็ได้นี่จะเป็นการแบบว่าเล่นแบบเทคนิคจ๋าๆเลย PG ติดอีเลครับ4ใบอันนี้เราใส่เป็นลินชูไว้เนาะอย่างที่บอกไปคือถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนแล้วก็ Desert Gunner อันนี้ของชุดเก่าหน่อยไม่ติด Eraser ด้วยแต่ว่ามันยังเก่งอยู่นะครับแล้วก็ฟีนิกครับ soul blast 2จวน1นั่นเองนะครับนะซึ่งจะใช้อะไรก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนละกันนะครับอ่ะเกรด2ครับตัวเมื่อมีเกรด3ลงนะครับ counter blast 1ยิงนะครับแถวหลังเริ่มที่ยิงแถวหลังเขาซึ่งไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เอามาใช้แค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นแหละนะครับขออนุญาตใส่ไว้แค่2ใบแล้วก็จะมีนี่ไวเวิร์นนะครับแคนนอลไวเวิร์นนะครับผมนะก็ใส่2ใบครับจริงๆเนี่ยไอ2ตัวนี้จะใส่เป็นอย่างละ3 3ก็ได้นะเราตัวตี12นะครับสปาร์คเลนออกไปเลยก็ได้แต่ถ้าใครอยากว่ากลัวไม่มีตัวตีใส่สปาร์คเลนไว้ก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับซุยตันครับใส่4เลยตีฮิตไว้หงาย dam นะครับผมแล้วก็จะมี Desert Gunner ของเกรด2อีกนะครับผมชีเดนนะครับใส่ไว้นะครับคือต้องบอกก่อนว่า อีพวกตระกูล Desert Gunner เนี่ยนะครับมันลงมาแล้วมันห้ามจับ Sep เนี่ยในบางช็อตอย่างสมมุติเขามี5 dam แล้วเขามีตัว Sep 2ตัวแต่เรามี Desert Gunner 2ใบเงี้ยเราลงมาปุ๊บเราจับแช่แม่ง2ใบจริงๆแค่เกรด2ใบเดียวมันก็โอเคแล้วลงมาจับแช่มันไปเลยใบหนึ่งแล้วก็เอา Desert Gunner ตีเข้าไปแล้วอาจจะเป็น van เป็นใครก็ได้เป็น Descendant หรือเป็นใครก็ได้เนี่ย ก็ตีงัดเข้าไปก็ได้นะครับผมคือมันเอาไงก็ได้ครับให้มันเข้า van ไปเลยโดยไม่ที่เราไม่ต้องไปผ่านอะไรทั้งนั้นนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีอ่ะเกรด3ครับ Ignition Dragon ครับผมซึ่ง Ignition Dragon เองมี text Limit Break 4เมื่อถูก ride ทับ counter blast 1 retire ฝั่งตรงข้าม2ใบแต่มันเริ่มจากแถวหลังเหมือนเดิมนะครับผมนะแล้วก็ถ้ามันฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นเกรด ฝั่งตรงข้าม1ใบหรือต่ำกว่านะครับมี1ใบต่ำกว่าในช่อง rear guard คือ retire ไม่ครบ2ใบก็จะได้หงาย dam คืนแทน แล้วก็ยังมีอีกเทคหนึ่งนะครับผมถ้า rear guard ของเราเยอะกว่านะครับใน ฝั่งตรงข้ามจะบวก 3,000 แค่นั้นอันนี้คือจริงๆอ่ะตัวเนี้ยเอามานะครับถ้าถามว่าตัวที่เหมาะกับมันจริงๆคงไม่ใช่ Tempest นะครับแต่มันเป็นของใหม่ในชุดนี้ก็เลยใส่มาตัวที่เหมาะกับมันจริงๆคือ Gauntlet ครับนะมันจะทำให้ Gauntlet มี3คีได้เลยในทีเดียวนะครับเอา Gauntlet มาเบรกปุ๊บปั้งขึ้น3คีเลยคว่ำหนึ่งยิงไป2ตัวให้ตายสินะครับแล้วก็จะมี Tempest ครับ Tempest ก็มี skill ง่ายๆ Limit Break 4นะครับ counter blast 3ยิงแม่งทุกตัวทิ้งเลยนะครับทั้งเขาทั้งเขายิงแม่งให้หมดเลยนะครับผมแล้วมีเทคอันนึงในช่อง van นะครับผมจะบวก 2,000 จำนวนช่อง rear guard อันนี้คือบวกของทุกคนนะก็ มันพลังมันสูงสุดได้ที่ตัวมันยืนคนเดียวก็คือ 31,000นะครับเพราะมันบวกคนละช่องละ 2,000 ก็ฝั่งละ10,000นะครับแล้วก็สุดท้ายมี text ในช่อง rear guard นี้ text ที่เพิ่มเข้ามาเนาะเมื่อมันถูก retire นะครับด้วยผลของเอฟเฟกนะครับ draw การ์ด1ใบนะครับอันนี้น่าจะถูก retire ด้วย skill อะไรก็น่าจะโดนนะครับมันก็เลยเป็นเทคหนึ่งที่ดีเพราะว่า Tempest มันสามารถพังตัวเองได้ถ้าพังตัวเองแล้วมันมีตัวอื่นของมาในช่อง rear เนี่ยเท่ากับว่าเราเปลี่ยนมือได้เลยนะครับยังไงมีมันอยู่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็มีอันนึงครับ Twin Thunder อันนี้คือเป็นตัวรองของมันในชุดนะครับไอตัวเนี้ยก็มีเทคเหมือนกันนะครับ Limit Break 4 counter blast 2นะครับทิ้ง Eraser 3ใบนะครับแล้วก็ยิงทิ้งทั้ง2ฝั่งเหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็ retire rear guard ถ้ามัน retire นะครับได้3ใบหรือมากกว่ามันจะบวก2คีจนจบ turn แล้วก็เมื่อมี rear guard ฝั่งตรงข้ามถูก retire มันจะบวกใบละ 3,000 นะครับแล้วก็มีเทคเดียวกับ Tempest เลยถ้ามันโดนพังถ้ามันอยู่ในช่อง rear แล้วมันมีคนที่ไปฆ่ามันนะครับ retire มันนะครับไม่ได้ฆ่านะต้อง retire ด้วยนะครับมันจะจั่วการ์ด1ใบแค่นั้นเองนะครับอันนี้ใส่ไป3ใบสุดท้ายก็ Descendant นะครับ2ใบวิธีการเล่นจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ถ้าใครไม่ชอบ Twin Thunder นะครับจริงๆ Twin Thunder ที่ใส่ไว้เพราะว่าใน patch นี้มันหาง่าย Twin Thunder มันหาง่ายก็ไปใส่ Gauntlet 4ใบแทนก็ได้นะครับผมนะ อ่ะวิธีการเล่นครับลงมาปุ๊บเกรด1 ride มาตีไป boost ไปไม่มีผลอะไรแม่งทำอะไรไม่ได้นะครับตัวที่น่า ride ถ้าเราใส่ชูอีกก็ใส่เป็นชูอีกมาตีก็ได้นะครับทีเนี้ยตอนเกรด2มันจะ set board ได้คือถ้าเกรด2เราลงก็ไม่แนะจริงๆก็ยังไม่แนะนำไม่ใช้ซุยตันตอนเกรด2เป็น van อีกอยู่ดีถ้าฝั่งตรงข้ามมันไม่มีเกรด1ขึ้นไป ในช่อง rear guard ถามว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะมันยิงเกรดศูนย์ไม่ได้แล้วไง เราเลยไม่แนะนำให้เล่นกับซุยตันอยู่ดีนะครับนะอาจจะ ride เป็นตัวอื่นก็ได้จะ ride เป็นตัวแคนนอนก็ได้หรืออะไรก็ได้ แต่ทีเนี้ยมันจะมี2ตัวถ้ามันขึ้นมือมาก็แนะนำว่า ไว้ต่อสู้กับ clan ที่มันมี rear เยอะๆอควาฟอร์ดเลยหรือว่าโกหรือชาโดอะไรอย่างเงี้ยที่เขาชอบโปรย rear มาเยอะอย่างเงี้ยให้เซตตัวเนี่ยตัวใหม่อันนี้เอาไว้กับ ตัวนี้เอาไว้นะครับนะให้เซตไว้ในแนวหลังซ้ายขวาไปเลยนะครับแล้วพอ เข้า turn ปุ๊บเกรด3 ride ลงจริงๆเกรด3 ride ลงเนี่ยก็แนะนำว่าเป็น Ignition ก่อนนะครับง่ายสุดเป็น Ignition ก่อนเสร็จปุ๊บนะครับก็สูบอันนี้สูบเข้าไปปุ๊บยิงแถวหน้า1 counter blast 1แถวหลัง1อันนี้คือหายไป2ใบแน่ๆครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับผมนะก็จะสามารถยิง Ignition ก่อนได้นะครับแล้วก็โจมตีนะครับตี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 แลกกันเข้าไปนะครับแล้วก็ทีนี้พอถึงในช่วง limit break 4เราก็สามารถ break ride ลงมาเป็น Tempest ได้ครับคือเอาจริงๆ Tempest เองอ่ะมันไม่ต้องเบรกมันก็เล่นได้นะครับแค่เป็นเบรกปุ๊บอ่ะสมมุติมันเบรก มันลงมามันจะยิงไป2ตัวถูกป่ะแต่ถ้าสมมุติเรามีอย่างเกรด1เกรด2อะไรเซตไว้อีกมันก็จะยิงเพิ่มอีกมันเท่ากับเป็นมันจะได้ยิงเพิ่มเข้าไปนะครับผมแล้วก็มันเป็นการพังบอร์ดเขาเฉยๆแต่ทีเนี้ย ในช็อตการใช้ของ Tempest จริงๆอ่ะถ้าเรา เล่นแบบว่ายืนเบรกเนี่ยมันอาจจะ turn นั้นเบรกแล้วเราไม่ต้องกด skill Tempest นะอาจจะแบบว่าตัดเสร็จแล้วก็ตีเข้า van หรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ในการช็อตที่ใช้ Tempest จริงๆคือใน turn ต่อๆไปที่ฝั่งตรงข้ามอ่ะไม่มีในส่วนของ เรียกว่าไงฝั่งตรงข้ามมี rear เยอะขึ้นแต่เราไม่มีในส่วนของพวก break ride อะไรมาช่วยแล้วนะครับนะก็ทีนี้แถวหน้าเราโดนตีไปหมดแถวหลังเราก็ไม่มีอะไรแล้วหรืออะไรเงี้ยเราสามารถกด skill Tempest ได้ถ้าเราจะกด skill Tempest จริงถ้าบนมือเรามี Tempest ใบอื่นจริงก็ call ลง rear ไปเลยหรือว่ามี Twin Thunder ก็ call ลงไปหมดเลยเพราะเราจะให้ Tempest เชือดพวกนี้ทิ้งให้หมดนะครับพอเชือดพวกนี้ทิ้งไปหมดปุ๊บเราจะได้จั่วคืนนะครับผมนะแล้วฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้อะไรมันจะพังบอร์ดทิ้งเลยคือถ้าฝั่งตรงข้ามมีตัว sep 2ตัวอย่างเงี้ย Tempest มันกวาดบอร์ดทุกคนอย่างเงี้ยไอ้พวกตัว ของฝั่งตรงข้ามที่ มันเป็นตัว intercept มันก็ไปหมดนะครับแล้วทีนี้เราค่อยโปรยบอร์ดสร้างบอร์ดขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับแล้วก็ตีเข้าไปแล้วตัว Tempest เองมันมีพลังอยู่แล้วอย่างน้อยๆอ่ะ Tempest อ่ะมันตีได้ 2-1 อยู่แล้วถามว่าทำไมถึงอย่างน้อยๆคือฝั่งตรงข้ามมันไม่มี rear แล้วไงมันไม่มี rear แล้วมันก็ตีได้ 2-1 แต่ถ้าฝั่งเราอย่างเงี้ยเรา call rear มาเพิ่มอ่ะก็ตีอัดเข้า van ถ้าเขามี5 dam แล้ว Tempest กว่าอย่างเงี้ยคือตัว intercept เขาหายหมดเขาถ้าเขาต้องปา PG รัวๆอย่างเดียวและเขาอย่างน้อยๆต้องมี PG ถึง3ใบใน turn นั้นที่จะเอามันอยู่นะครับถึงเขาจะมีประมาณสัก4 dam เขาต้องมี PG 2ใบเหมือนกันนะครับนะมันจะกดเป็นแบบนี้ไปนะครับนะจริงๆใน deck เนี้ยถ้าเราใส่ Descendant อย่างเงี้ยเอา ถ้าเขาขึ้น5 dam ไปแล้วแตะ5 dam ไปแล้วก็เอา Descendant break ใส่ Ignition ยิงไป2ตัวแล้วก็เอา Descendant ตีก็ได้เช่นกันนะครับผมอันนี้คือแล้วแต่การพลิกแพลงเลยสำหรับ trigger แนะนำว่าเป็นคี3ดอ6นะครับเพราะตัว deck มันกดคีไม่ค่อยได้มันจะไม่เหมือนตอนกันเลดมันจะกดคีได้เรื่อย Switch Command ก็มันลุกได้อะไรอยู่แล้ว อันนั้นมันพังบอร์ดเขาเละเทะไปหมดอยู่แล้ว มันลุกได้อยู่แล้ว รอบหนึ่งก็จะถือว่ายังเก่งมาก แล้วก็พังบอร์ดเขาเละเทะตัว intercept ไรหายแล้วก็เลยไม่จำเป็นมาก มือก็เยอะ แล้วก็หรือว่าเป็นตอนโววิ่งโววิ่งเองก็มี skill ในการกดคีได้นะครับ เพราะว่ามันถ้า3ใบปุ๊บมันก็มีคีของตัวมันอยู่แล้ว ก็เลย deck เนี้ย มันเลยต้องการคีมากกว่านะครับ แล้วก็ดอ6ครับ เพราะว่าตัว deck มันต้องการใช้มือพอสมควรเหมือนกันนะครับ ตัว Twin Thunder จริงๆ ไม่ค่อยเอามายืน van หรอก เอามาให้ Tempest กินแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ฮิว4นะครับนะก็ประมาณนี้ครับ ต้องบอกก่อนว่านารุคามิใน Van Zero อ่ะมันมีหลายใบอยู่นะ ที่ถูกไม่ออกนะครับ ถูกไม่ออก แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนภาคไปแล้ว แล้วก็ไม่มีข่าวอย่างพวกโชโอหรือว่าเกรด2คือโชโอเกรด3ของโชโออย่างเงี้ย พวกนั้นก็หายไปเลยนะครับ หายไปเลยเพราะว่าอย่างถ้ามันมีคือพวกนั้นจะเก่งมากๆนะครับผมนะประมาณนี้กันครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆของช่องเรานะครับผมนะอยากสนับสนุนเราครับผมที่เนื้อ35 บาท สามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ฝากร้านด้วยนะครับผม TRAP Shop นะครับสนใจสินค้า Vanguard ภาค V เนี่ยนะครับเรายังมีจำหน่ายอยู่สามารถทักกันเข้ามาได้ครับลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างเลย สุดท้ายนี้ครับผมนะก็ฝากแฟนเพจเราด้วย VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของเราผม สวัสดีครับ